สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปหยิบหนังสือภาษาไทยค่ะ และเด็กๆก็เปิดไปที่หน้าที่ 34 นะคะ เด็กๆเห็นตัวเลขด้านล่างไหมเอ่ย มีเลข 3 ไทยกับเลข 4 ไทย ใช่ค่ะ หน้าที่ 34 นะคะ เด็กๆมาดูคำสั่งกันนะคะ ด้านบนนะคำสั่งวันนี้นะคะ อ่านออกเสียง และเขียนคำพื้นฐานตามรอยประ อีกครั้งนะคะ อ่านออกเสียง และเขียนคำพื้นฐาน ตามรอยประ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องมาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ วันนี้มีแค่ 3 คำเอง ฝึกอ่านคำที่ 1 นะคะ สออิ งอสิง ตอโอโต สิงโต ใช่แล้วค่ะ อ่านว่าสิงโตนะคะ มาดูคำที่ 2 กันค่ะ หอมออาหมา ปออาปาเอกปา หมา ปา คำที่ 3 ค่ะ คำสุดท้ายแล้ว ด้านล่างนะคะ เด็กดูนะ ผอพึ่งสระอีนะคะ อ่านสะกดก่อน ผออี ผี สอเอือเสือ โทเสื้อ ผีเสื้อ เด็กๆฝึกอ่านกับคุณครูแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะ หัวกลมค่อยๆลากนะคะ และเขียนให้เต็มบรรทัดด้วยนะคะ เมื่อเด็กเขียนเสร็จแล้วคุณพ่อคุณแม่ตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เซ็นกำกับด้านล่าง วิชาภาษาไทยมีหน้าเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ